ครับวันนี้เรามีการอบรมในเรื่องของการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า การทำงานของเราเนี่ยก็จะเป็นลักษณะก็คือหนึ่งในเรื่องของโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็สองในเรื่องของการซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านสามในเรื่องของการปักกาวภายในบ้านต่างๆ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าสำหรับช่วงเช้านี้เราจะเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของไฟฟ้าต่างๆประโยชน์ของไฟฟ้าแล้วก็อันตรายที่เกิดจากไฟฟ้า ซึ่งผู้เข้ารับการอบรมของเราที่เข้ารับการอบรมนี้นะครับ ก็จะได้รับความรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยติดตัวไปสามารถเอาออกไปใช้งานได้จริงๆเลยนะครับสำหรับในการรับความรู้ของเราแล้วเนี่ย ช่วงลงมือปฏิบัติเราก็จะแบ่งแยกกันการทำงานนะครับ
ได้เอาทฤษฎีตอนช่วงเช้าที่ได้เรียนมามาได้ลองใช้งานจริง มันจะได้รู้ว่า เวลาใช้จริงมันจะเป็นแบบไหน สามารถไปใช้ในวิชาชีพได้ แล้วก็สมมุติว่าเราเรียกช่างภายนอกมาเราก็จะได้รู้แบบว่า ช่างพูดจริงกับเราไหมคิดค่าแรงอย่างนี้โอเคกับเราหรือเปล่า ทั้งทฤษฎีทั้งปฏิบัติตอนบ่ายมันเอามาใช้ในชีวิตจริงได้
เดี๋ยวเราก็จะแบ่งกลุ่ม แล้วเราก็ไปลงมือปฏิบัติจริงตามบ้านกันได้เลย เพื่อให้เกิดความมั่นใจมากยิ่งขึ้นว่าเราได้มาอบรมแล้วเนี่ย เราได้ความรู้อะไรไปมั่ง ความรู้สึกยังไงมั่งครับที่มาฝึกอบรมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน
เอ่อ ดีค่ะ ทำให้เรามีความรู้จะอะไรที่เรา ไม่เข้าใจอะทำให้เราเออรู้สึกว่าเอ๊ะอันนี้เราก็น่าจะ เป็นนะทั้งที่ว่าอยู่เราอยู่บ้านเราก็อยู่กับไฟมาทุกวันเนาะ สิ่งที่จำเป็นเรากลับละเลยไม่ได้สนใจเลยอะไรเสียก็ต้องหาช่างหาอะไรแต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเอ๊ะ เรามาเรียนรู้อะเราฟังอาจารย์เขาพูดเนาะอธิบายว่าเอ้าอันนี้ก็ได้อันนี้ทำนี่อันนี้ต่อนี้อันนี้ทำให้ ทำให้เราฉลาดขึ้น
ทบทวนความจำเนาะแล้วก็จะมา สอนน้องๆต่อไป ครับผม
สามารถไปใช้ในวิชาชีพได้ แล้วก็สมมุติว่าเราเรียกช่างภายนอกมาเราก็จะได้รู้แบบว่า ช่างพูดจริงกับเราไหมคิดค่าแรงอย่างนี้โอเคกับเราหรือเปล่า
ความรู้สึกดีมากเลยว่าเออมีหน่วยงานแบบนี้ก็ดีเนาะทำให้เราประชาชนก็ได้รับความรู้หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เรายังไม่รู้เราก็ได้รับรู้ทั้งได้ความรู้ได้เพื่อนได้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างเราว่าดีมากเยี่ยมเลยค่ะ
และนี่คือความรู้ที่ได้จากการเข้าฝึกอบรมในครั้งนี้ การตรวจเช็คหาสาเหตุ การแก้ไข เช่น ตู้เมนไฟฟ้า เบรกเกอร์ สายไฟ และระบบกราวด์
การติดตั้งเพิ่มเติมอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้าน การติดโคมไฟแสงสว่างโซลาร์เซลล์บนเสาไฟฟ้า
ก็มีการเปิดอบรมให้ทุกๆเดือนเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็สามารถที่จะมาเข้าอบรมได้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น